ซินแสบาร์โค้ดชีวิตผมเออริยพลสวัสดีครับเดือนกรกฎาคมนี้เรามีดาวใหญ่ที่ไม่เคยย้ายมาก่อนในรอบ7ปีเลยนะครับก็คือดาวมฤตยูนั่นเองนะครับต้องบอกเลยว่ามฤตยูนั้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะให้ผลร้ายมากกว่าผลดีนะแปลว่าทุกคนไม่มีใครรอดพ้นอย่างแน่นอนนะครับโชคดีมากๆที่ท่านได้ฟังในคลิปนี้นะครับเพราะว่าผมเองได้ทำคลิปแยกดาวมฤตยูต่างหากเอาไว้แล้วนะครับแต่นี่ก็จะเป็นคลิปประจำเดือนนะครับก็จะได้ฟังรวมไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อใครลืมไปแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปในครั้งต่อๆไปนะครับก่อนจะฟังกันนะครับแน่นอนครับคุณต้องรู้ลัคนาราศีที่ถูกต้องก่อนนะครับลัคนาราศีไม่ใช่ราศีนะครับราศีแบบทั่วไปจะใช้เพียงแค่วันที่และเดือนครับอันนั้นคือแบบทั่วไปนะครับแต่ที่นี่เราใช้ลัคนาราศีครับเพราะเราต้องใช้เวลาเกิดมาเป็นตัวตัดสินครับว่าคุณเป็นคนลัคนาราศีอะไรครับแปลว่าคุณเกิดเดือนอะไรคุณก็สามารถเป็นได้ทุกลัคนาราศีครับและการที่คุณเกิดกี่โมงนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวบอกนั่นเองครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับสามารถที่จะรู้ได้เพียงแค่คุณแอดไลน์ครับ @ซินแส ZINZAE ครับจากนั้นก็กดที่ปุ่มผูกดวงนะครับแล้วก็กดโค้ดแนะนำนะ456นะครับเพื่อที่จะได้รู้ลัคนาราศีที่ถูกต้องเมื่อรู้แล้วค่อยมาเริ่มฟังกันเลยถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับลัคนาราศีตุลครับเปิดศักราชมาเดือนกรกฎาคมดาวดวงแรกเลยที่ย้ายก็คือดาวมฤตยูหรือว่าหมายเลข0นั่นเองครับซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยจะย้ายทุกๆ7ปีครับแต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นการย้ายมาในตำแหน่งช่อง 11 นาฬิกานะครับซึ่งจะย้ายมาเพียงแค่ชั่วคราวก่อนที่จะย้ายกลับไปที่ตำแหน่งเดิม 12 นาฬิกาแล้วจะย้ายกลับมาอีกในปีหน้าเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในรอบนี้เนี่ยก็จะย้ายเข้ามาเนี่ยส่งผลตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 1 ธันวาคมนั่นเองนะครับซึ่งตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งโรคภัยสิ่งที่คนลัคนาราศีตุลต้องระมัดระวังเลยก็คือว่าระวังมีอาการหรือความเจ็บป่วยแต่สิ่งที่จะได้มาด้วยนะครับเป็นข้อดีเนี่ยก็คือเรื่องของเซนส์นะครับแล้วก็สัมผัสพิเศษนะที่จะมีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มาพร้อมกับข้อดีแล้วก็มาพร้อมกับข้อเสียด้วยนะครับอยู่ที่ว่าแต่ละคนเนี่ยเกิดเรื่องไหนนะครับทีนี้ในรายละเอียดเนี่ยที่สำคัญเนี่ยก็คือจะดูลึกลงไปอีกนะครับก็คือว่าเราเองเนี่ยในบาร์โค้ดชีวิตของเราเรามีดาวอะไรในช่องนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีดาวอะไรคือจบแล้วที่ผมพูดจบไปเมื่อกี้นี้นะครับแต่สำหรับคนที่มีดาวก็ลองฟังต่อนะครับส่วนใครยังไม่แน่ใจ ก็ต้องไปผูกดวงในระบบซินแสให้ถูกต้องนะเพื่อที่จะได้ดูว่าในตำแหน่ง 11 นาฬิกาเนี่ยเรามีดาวหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้เป็นเอกลักษณ์หรือว่าเป็นสิ่งที่เป็นเหมือน ความพิเศษที่ช่องนี้ไม่เหมือนช่องอื่นนะครับเราพูดกันแบบเชิงลึกแบบเฉพาะเจาะจงเท่านั้นครับดาวแรกเลยนะครับบางคนอาจจะมีเลข0นะครับ0เจอ0แบบนี้มันจะกลายเป็นคู่0 0นั่นเองนะครับซึ่งคู่0 0เนี่ยก็หมายความว่าเป็นคนที่เก็บตัวนะครับเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากที่จะไปไหนอยากอยู่กับบ้านนะครับไม่อยากเจอผู้คนนะครับหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะรู้สึกว่าอยากสำรวจตัวเองนะค้นหาตัวเองหาสิ่งแปลกใหม่ในการที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่นั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยก็ลองสังเกตดูนะครับตอนที่ดาวย้ายเข้ามาแล้วเนี่ยพลังงานที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับเรื่องของดวงดาวเนี่ยมันเป็นเรื่องของพลังงานครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสังเกตนะครับหรือเรามีการ ลองฟังแล้วไปจับอาการของตัวเราเองนะเราก็จะได้ความแม่นยำที่มากขึ้นนะครับทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีเลข1อยู่นะครับมันจะกลายเป็นคู่01คู่01เนี่ยแปลว่าคู่ปิดทองหลังพระนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าการทำงานของเราเนี่ยเราอาจจะไปทำงานอยู่ในลักษณะของถอยหลบออกมาอยู่เบื้องหลังแทนนะครับก็คือไม่ได้ทำงานในเบื้องหน้าไม่ได้ทำงานใน ส่วนที่เปิดเผยละนะครับแต่ว่ามาทำงานเบื้องหลังนะครับสำหรับเลขต่อไปนะครับก็คือหมายเลข2ถ้าเกิดเป็นคู่02นะครับก็จะเป็นคู่ใจอ่อนนะครับคู่ใจอ่อนอันนี้คือคุณก็ต้องระวังว่าเวลามีอะไรเข้ามาในชีวิตเนี่ยต้องพิจารณาให้รอบคอบสักนิดหนึ่งอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่พิจารณาให้รอบคอบเนี่ยมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้สูงนั่นเองนะครับสำหรับหมายเลข3นะครับก็คือคู่03เป็นคู่เจ้าอารมณ์นะครับเลขคู่นี้เนี่ยจะส่งผลกับคุณในเรื่องของสภาวะทางอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคุณก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ การ มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะครับอย่าขึ้นง่ายหรือว่าอย่าอารมณ์ร้อนนะมันก็จะทำให้ ตัวคุณเองเนี่ยก็ขาดเสน่ห์ไปด้วยนะครับสำหรับหมายเลข4นะครับถ้าคุณมีนะก็จะกลายเป็น04นะครับแปลว่าคู่นักสืบหมายความว่าให้ระวังในเรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเสียหายนะครับหรือว่าอุปกรณ์สื่อสารหรือว่าการสื่อสารมีปัญหา ความลับรั่วไหลนะหรือไปล่วงรู้ความลับของคนอื่นนะครับตรงนี้สำหรับคนที่มีอาชีพที่เกี่ยวข้องเนี่ยถือเป็นเรื่องดีนะครับมันจะไม่ใช่เรื่องร้ายละนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรารู้แล้วเราจะได้เอามา ปรับแก้ไขให้ได้อย่างรอบคอบนะได้อย่างคมมากขึ้นอะไรเงี้ยสมมุติเราเป็นทนายอ่ะเราก็ต้องอยากรู้สิ่งที่ลูกความต้องบอกให้เราฟังให้ครบเราจะได้รู้ว่าเราจะสู้ด้วยเหลี่ยมมุมไหนถูกไหมอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะใช่ไหมครับสำหรับเลข5นะครับมันจะกลายเป็นคู่05นะครับซึ่งหมายถึงเก่งเรื่องยากเมื่อสักครู่ผมบอกไปแล้วว่าดาวเข้ามาในตำแหน่งนี้เนี่ยเซนส์จะดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามี5ด้วยเนี่ยเซนส์จะแรงขึ้นแม่นยำยิ่งขึ้นไปอีกแล้วจะคมในชนิดที่ว่าคนอื่นเนี่ยมาเทียบเคียงหรือหาตัวจับกับคุณได้ยากมากเลยสำหรับเลข6นะครับก็จะเป็นคู่06ซึ่งแปลว่าคู่เงินรั่วนะครับเลขคู่นี้คุณก็ต้องระวังเรื่องของการใช้จ่ายนะระวังเรื่องของความรักนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีคู่อยู่แล้วเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ต้องเข้าอกเข้าใจกันประคับประคองจิตใจกันนะครับแล้วก็มีความรอบคอบในเรื่องของการใช้จ่ายนั่นเองนะครับสำหรับเลขต่อไปนะครับก็คือเลข7นะครับก็จะเป็นคู่07เป็นคู่วิตกกังวลคุณอย่าเครียดไปจนเกินกว่าเหตุนะครับฟังข่าวหรือฟังอะไรก็ตามนะครับก็อย่าไปอินมากนะเราก็ฟังไว้เนี่ยด้วยความเป็นอุทาหรณ์แต่ไม่ได้ฟังเพื่อที่จะไปลงลึกดำดิ่งไปกับเขาด้วยนะอันนี้ก็จะทำให้คุณเนี่ยเก็บเรื่องต่างๆมาคิดมากจนเกินไปทำให้เครียดได้นะครับสำหรับเลขต่อไปคือเลข8นะครับก็จะเป็นคู่08เลขคู่นี้ก็จะส่งผลในเรื่องของการคิดอะไรไม่เหมือนคนอื่นนะครับหรือวางแผนทำอะไรที่มันเป็นเรื่องที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่นะมันคือคู่คิดการใหญ่นะใครฟังใครบอกใครเตือนก็ไม่เชื่อนะครับก็ไม่อยากที่จะคือยังอยากที่จะลองด้วยตัวเองก่อนนะครับนะเขาเรียกว่ามุทะลุก็ได้หรือดันทุลังก็ได้นะครับเป็นแบบนั้นสำหรับเลข9นะครับเลขสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดเรามีเนี่ยจะเป็นคู่09นะครับซึ่งคู่นี้ก็จะหมายถึงคู่เหนือธรรมชาตินะครับก็จะคล้ายๆกับ05แต่อันนี้จะออกแนวเซนส์แบบล่วงรู้สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณก็จะมีเซนส์ที่แรงขึ้นนะแล้วก็จะมีความเชื่อมต่อเชื่อมโยงกับทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็โลกวิญญาณด้วยนะครับเพราะว่าเลข9เนี่ยคือเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่เลข0เนี่ยคือวิญญาณนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นภาพรวมของคนที่มีดาวอยู่ในตำแหน่ง 11 นาฬิกานะครับสำหรับคนที่ไม่มีดาวก็จะเหมือนกับตอนต้นที่พูดไป ถ้าลืมไปแล้วก็ย้อนกลับไปฟังแค่นั้นเองนะครับดาวดวงต่อไปนะครับที่จะส่งผลในเดือนกรกฎาคมนะก็คือดาวพุธหรือว่าหมายเลข4นะครับจะเข้ามาในตำแหน่ง9นาฬิกานะครับส่งผลตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 28 กรกฎาคมนะครับซึ่งช่องนี้เป็นช่องการงานนะครับก็แปลว่า เลข 4 คือดาวพุธหมายถึงการสื่อสารนะการมีมนุษยสัมพันธ์การทำในเรื่องที่ไม่เคยทำมาก่อนนะครับหมายถึงเรื่องโอกาสใหม่ๆในชีวิตนะเมื่อเข้ามาในช่องการงานก็เกิดสิ่งที่พูดไปกับเรื่องงานก็คือมีการติดต่อพูดคุยเจรจางานมากขึ้นมีการพบปะกับคนที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนในหน้าที่การงานมากขึ้นนะครับมีโอกาสได้พบได้เจอหรือได้รับโอกาสในการจะทำงานใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อนนะครับเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะสามารถที่จะล่วงรู้ได้นะครับแล้วก็จะเกิดขึ้นกับเรานะครับทีนี้อย่างที่ผมบอกไปครับตัวแปรสำคัญในการแยกคนแต่ละคนที่แตกต่างกันนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเรามีดาวอะไรในช่องนี้นะครับถ้าเรามีดาวแปลว่าเราจะมีเรื่องราวเพิ่มขึ้นถ้าเราไม่มีดาวก็จะเกิดเรื่องเป็นภาพรวมแบบที่ผมพูดจบไปเมื่อสักครู่นี้ซึ่งผมจะขอพูดดาวที่สำคัญใน2ลักษณะลักษณะแรกเลยก็คือดาวที่เป็นดาวดีหรือดาวคู่มิตรลักษณะที่2คือลักษณะดาวที่เป็นดาวที่เจอกันแล้วไม่ดีหรือเราเรียกว่าคู่ศัตรูนั่นเองนะครับคู่ศัตรูของหมายเลข4เนี่ยคือหมายเลข8 48 แปลว่าคู่พลิกแพลงเกิดการพูดจาอะไรกันแล้วมันมีการพลิกลิ้นพลิกไปพลิกมานะครับแปลว่าคำพูดเนี่ยไม่น่าเชื่อถือนั่นเองหรือในทางกลับกันเนี่ยคำพูดนี้โน้มน้าวใจให้เชื่อจากเรื่องหนึ่งไปสู่อีกเรื่องหนึ่งนะครับเช่นเรื่องไม่ดีกลายเป็นดีเรื่องดีกลายเป็นเรื่องไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับส่วนดาวคู่มิตรของหมายเลข4เนี่ยก็คือหมายเลข2หรือว่าดาวจันทร์นะครับดาวจันทร์เจอกับหมายเลข4เนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกันคู่42แปลว่าคู่เป็นที่รักนะครับแปลว่ามีเสน่ห์ในคำพูดพูดแล้วคนหลงไหลได้ปลื้มนะรู้สึกว่าคำพูดนั้นเนี่ยเป็นคำพูดที่ไพเราะอ่อนหวานนะมีเสน่ห์เหลือเกินนะครับอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นข้อดีในการติดต่องานประสานงานอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็น สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับดาวคู่อื่นๆนะครับที่ผมไม่ได้กล่าวถึงนั้นเนี่ยมีความหมายเช่นเดียวกันซึ่งผมเองเนี่ยได้จัดทำหนังสือนะครับที่ชื่อว่าบาร์โค้ดชีวิตอ่านลิขิตจากดวงดาวนะครับในหนังสือก็จะมีคู่เลขทั้งหมดเลยตั้งแต่คู่ 00 ไปจนถึงคู่ 99 เลยนะครับถ้าใครที่สนใจนะครับสามารถไปหาซื้อได้ที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นร้านนายอิน C1 คิโนะคุนิยะนะครับหรือว่า ร้านอะไรเอ่ยมันจะมี อีกร้านหนึ่ง <laughs> นึกชื่อไม่ออกนะนายอิน C1 นะครับ B2S นะครับแล้วก็คิโนะคุนิยะนะครับก็สามารถไปซื้อกันได้นะครับหรือจะสั่งผ่านออนไลน์ก็ได้นะครับร้านขายหนังสือออนไลน์ทุกแบรนด์เลยก็มีขายหนังสือเล่มนี้อยู่นะครับแล้วก็มีราคาโปรโมชั่นด้วยนะครับราคาหน้าปกเนี่ย395 บาทเท่านั้นนะครับเป็นหนังสือปกแข็งพิมพ์4สีกระดาษอาร์ตอย่างดีเลยนะครับรับรองว่าเห็นหนังสือแล้วเนี่ยจะต้องบอกเลยว่าราคาทำไมมันถูกขนาดนี้นะครับเหตุผลที่ทำราคาถูกขนาดนี้ก็บอกตรงๆเลยนะครับอยากให้ทุกคนได้ความรู้ครับแล้วก็นึกถึงคนที่ งบประมาณมีจำกัดนะครับประเทศของเราเนี่ยเป็นประเทศที่แปลกครับเป็นประเทศที่เราต้องซื้อหาความรู้ได้ด้วยเงินนะใครมีบุตรหลานน่าจะทราบอยากจะเข้าโรงเรียนดีๆก็ต้องเสียแปะเจี๊ยะใช่ไหมครับอยากจะเรียนโรงเรียนนานาชาติก็ต้องเสียค่าเทอมมหาศาลใช่ไหมครับโรงเรียนใกล้บ้านหรือโรงเรียนในหมู่บ้านชุมชนอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่คนมักจะมองข้ามไปนะครับก็มันเป็นเรื่องของการปกครองการบริหารประเทศนะครับถ้าเราสามารถทำให้ความรู้มันเท่าเทียมกันได้คนก็จะไม่ต้องไปเสียเงินอะไรแบบนั้นมากมายซึ่งนั่นเองเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าถ้าผมทำหนังสืออะไรที่จะให้ความรู้กับคนนะผมก็อยากทำให้ราคามันสามารถที่จะจับต้องได้แล้วอยู่ในขอบเขตที่มันจะต้องดูดีแล้วก็มีความทนทานซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยทำอยู่บน ความตั้งใจนั้นเลยนะครับลองไปหาซื้อดูนะครับแต่ถ้าใครยังไม่พร้อมนะก็ฟังผมต่อนะครับหมายเลข6นะครับคือดาวศุกร์จะเป็นดาวที่ย้ายเป็นดวงที่3ในเดือนกรกฎาคมนะครับจะย้ายเข้ามาในตำแหน่ง 10 นาฬิกาส่งผลตั้งแต่วันที่14 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 8 สิงหาคมนะครับตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งความเจริญนะครับชื่อช่องเนี่ยดีมากและดาวก็เป็นดาวที่ดีด้วยเพราะว่าเป็นดาว ตามตำราเขาเรียกว่าดาวศุภเคราะห์นะครับส่วนเอาแบบภาษาเราคุยกันเข้าใจพูดง่ายๆฟังกันรู้เรื่องก็คือเป็นดาวที่ส่งผลในเรื่องการเงินกับความรักพอพูดอย่างนี้เข้าใจมากขึ้นแล้วใช่ไหม พอพูดเรื่องเงินนะคนจะแบบตื่นขึ้นมาทันทีนะครับ ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องของเราแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับดาวดวงนี้เข้าตำแหน่งความเจริญแปลว่าคุณจะมีเสน่ห์มากขึ้นครับโดยเฉพาะเสน่ห์นี้จะนำพามาเรื่องอะไรครับเรื่องเงินนะนำพามาเรื่องอะไรครับความรักนะครับซึ่งตรงนี้สำหรับคนมีคู่แล้วนะหรือว่าคนไม่โสดนะมีแฟนแล้วอย่างเงี้ยก็ตัดเรื่องนี้ไปในช่วงเวลาที่ดาวเข้ามาแบบนี้คุณจะโดดเด่นนะครับคุณจะมีการแต่งเนื้อแต่งตัวใหม่นะครับดูดีขึ้นนะครับซึ่งมันจะนำพาให้คุณเนี่ยได้โอกาสใหม่ๆทำให้คุณได้พบเส้นทางที่คุณจะเจริญก้าวหน้ามากขึ้นนะครับผมยังยึดถือในเรื่องของการมีศีลห้ายึดถือในเรื่องของการเป็นมนุษย์ที่เหมือนมนุษย์จริงๆนะครับมนุษย์ที่เหมือนมนุษย์คืออะไรมนุษย์ที่เหมือนมนุษย์คือมนุษย์ที่รู้จักยับยั้งชั่งใจรู้ว่าอะไรผิดรู้ว่าอะไรถูกนะครับสิ่งที่ทำให้มนุษย์แตกต่างจากสัตว์ก็คือสัตว์เนี่ยเวลามันมีความต้องการเนี่ยมันผสมพันธุ์ไม่เลือกครับแต่มนุษย์เวลาเรามีความต้องการเรามีสติสัมปชัญญะความเกรงกลัวต่อบาปใช่ไหมครับฮิริโอตปปะในการยับยั้งชั่งใจและมีศีลธรรมได้นะครับผมเชื่อว่าถ้าเราทำเรื่องแบบนี้นะครับเวลาดาวเข้าทางแบบนี้นะมันจะผลักดันส่งเสริมให้เราเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับหลายคนมักจะบอกว่าดาวบอกว่าเข้าล็อกเข้าทางเข้าเจริญแล้วทำไมไม่เห็นดีเลยนะก็ต้องบอกเลยนะครับว่าดาวเข้ามาตรงนี้แบบนี้คุณต้องทำปัจจุบันให้ดีด้วยสอดคล้องกับดาวครับแต่ถ้าตอนนี้คุณยังไม่ดีนั่นแปลว่า คุณเนี่ยทำอะไรมาในอดีตมันกำลังส่งผลตอนนี้ครับอดีตนะครับที่ทำจะส่งผลกับปัจจุบันในวันนี้ปัจจุบันที่ทำในวันนี้จะส่งผลกับอนาคตในวันข้างหน้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยคุณก็ต้องเข้าใจกฎธรรมชาติตรงนี้ด้วยนะครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวอาทิตย์หรือว่าหมายเลข1นะครับดาวอาทิตย์หมายเลข1เนี่ยจะย้ายเข้ามาในตำแหน่ง9นาฬิกาเป็นตำแหน่งการงานและส่งผลตั้งแต่วันที่17กรกฎาคมไปจนถึงวันที่17สิงหาคมนะครับงานที่ทุ่มเททำลงไปนะครับกำลังจะสร้างผลงานให้คุณมีชื่อเสียงโดดเด่นเป็นที่รู้จักนะครับได้เป็นผู้นำหรือคุณต้องทำงานที่มีความรับผิดชอบสูงนะหรือคุณอาจจะต้องได้รับมอบหมายในการทำงานที่คุณจำเป็นต้องตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ งานที่คุณทำอยู่เนี่ยมันเดินหน้าต่อไปนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นความหมายที่ดาวอาทิตย์ส่งผลกับช่องการงานสำหรับคนที่มีดาวนะครับในช่องนี้นะครับก็จะมีดาวที่ส่งผลเรื่องดีและไม่ดีเพิ่มขึ้นไปอีกอย่างที่ผมบอกไปดาวที่ส่งผลดีกับดาวอาทิตย์นะครับก็คือดาวพฤหัสหรือหมายเลข5นะครับ15ก็จะเป็นดาวคู่มิตรกันจะส่งเสริมในเรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับสำหรับดาวคู่ศัตรูก็คือหมายเลข3นะ13จะเป็นคู่ศัตรูกับดาวอาทิตย์อันนี้จะส่งให้เกิดความขัดแย้งในการทำงานเพราะว่าเป็นคู่ทะเลาะนั่นเองนะครับสุดท้ายนะครับปิดท้ายด้วยดาวหมายเลข4นะครับก็คือดาวพุธที่จะย้ายปิดท้ายเดือนกรกฎาคมย้ายเข้ามาในตำแหน่ง8นาฬิกาส่งผลตั้งแต่วันที่28กรกฎาคมจนถึงวันที่20สิงหาคมซึ่งช่องนี้เป็นช่องโชคลาภนะครับก็จะดีต่อเนื่องเลยนะครับเพราะดาวพุธในเดือนนี้ย้าย2รอบรอบแรกย้ายเข้ามาในช่องการงานรอบที่2ย้ายเข้ามาในช่องโชคลาภนะครับถ้าคุณยังรักษาพลังงานที่ดีเอาไว้นะครับการติดต่อประสานงานที่เกิดขึ้นนะครับในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาจนถึงเวลานี้เนี่ยจะส่งผลให้คุณได้รับอานิสงส์อย่างมากมายเลยนะครับเพราะโชคลาภเนี่ยแปลว่าได้มากกว่าที่คาดไว้หรือได้ในสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะได้แบบนี้คือนิยามของคำว่าโชคลาภนะครับคำพูดของคุณการเจรจาต่อรองของคุณสิ่งที่คุณแสดงออกไปจะนำพามาในเรื่องนี้นั่นเองนะครับโดยเฉพาะถ้าคุณพลาดช่องก่อนหน้านี้แต่ช่องนี้คุณมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งแล้วครับถ้าคุณมีดาวหมายเลข2หรือว่าดาวจันทร์อยู่มันจะเกิดดาวคู่มิตรกันเป็น4-2นะครับตรงนี้จะทำให้คุณเนี่ยได้โชคมากยิ่งขึ้นนะแต่ถ้าเกิดคุณมีดาวที่เป็นคู่ศัตรูนะครับก็คือหมายเลข8นะอันนี้ก็จะทำให้คุณเนี่ยอาจจะไม่ได้โชคก็ได้นะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่บอกเลยว่าคุณจะต้องไปดูในบาร์โค้ดชีวิตของคุณละเพราะว่าช่องบาร์โค้ดชีวิตแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับถ้าคุณมีเลขอะไรในช่องก่อนหน้านี้มันจะไม่มีมาซ้ำในช่องนี้อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ไม่ต้อง เขาเรียกอะไรฝันกลางวันนะว่าจะมีดาวเลขดีมันในทุกๆช่องอันนั้นคุณต้องเขียนเองละนะครับนะแล้วคุณจะรู้ได้ยังไงนะครับแน่นอนแหละครับถ้าเกิดคุณไม่เคยเรียนมาก่อนนะครับคุณไม่มีทางรู้นะครับแต่ผมเองมีเครื่องมือที่จะให้คุณรู้ได้ครับนั่นก็คือเอาอย่างนี้ทำตามที่บอกนะฟังดีๆเปิดไลน์กดปุ่มเพิ่มเพื่อนกดค้นหาใส่ @ซินแส @ZINZAE กดเพิ่มเพื่อนกดปุ่มผูกดวงใส่วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดแล้วก็ใส่โค้ดแนะนำ456เพื่อที่จะเริ่มต้นใช้งานได้ฟรี30วันชัดเจนไหมเนี่ยทำตามสเต็ปแบบนี้รับรองทำได้แน่นอนนะครับทีนี้ถ้าเกิดใครเคยใช้แล้วไม่ต้องกดซ้ำเพราะว่ามันไม่ให้กดซ้ำอยู่แล้วนะครับคุณน่ะจะต้องไปกดปุ่มแจกวันผ่านระบบนะก็คือกดเข้าระบบไปก่อนแล้วมันจะมีปุ่มแจกวันอยู่ตรงกลางคุณก็กดแล้วคุณก็กดรับวันดูคลิปวิดีโอผมนิดนึงผมจะมีคลิปสอนวิธีการใช้งานคุณก็ค่อยๆกดฟังฟังจบคุณก็กดรับวันมันมีทั้งหมด10บรรทัด10หัวข้อเนะคุณก็จะได้วันเพิ่มฟรี1อีก10วันนะครับนะได้วันเพิ่มฟรีอีก10วันนะครับทีนี้ระบบผมเนี่ยคุณสบายใจได้อย่างหนึ่งคือผมไม่ได้เก็บชื่อนามสกุลชื่อเล่นเบอร์โทรศัพท์อีเมลบัตรเครดิตบัตรประชาชนคุณแปลว่าผมไปตัดเงินคุณไม่ได้ถึงเวลามันหมดอายุแล้วเนี่ยมันอยู่ที่คุณละว่าคุณอยากใช้ต่อไหมถ้าคุณเห็นประโยชน์อยากใช้ต่อคุณมี2ทางเลือกนะครับทางเลือกหนึ่งก็คือสายบุญสายบุญคือไม่ต้องใช้เงินนะแล้วทำยังไงล่ะไม่ต้องใช้เงินก็กดปุ่มแชร์แล้วแชร์ให้เพื่อนใช้ถ้าเพื่อนใช้ลงทะเบียนสำเร็จเพื่อนได้ใช้ฟรี30วันเราอ่ะจะได้วันเพิ่มนะครับ1คนเนี่ยเราได้2วัน2คนเราได้อีก3วัน3คนเราได้อีก5วัน20คนอ่ะ10คนนะครับคนที่10เนี่ยเราได้อีก20วันเลยนะครับอันนี้เราก็จะได้วันแบบมาใช้ได้สบายๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณบอกว่าไม่เอาอ่ะไม่อยากยุ่งกับใครมันมีประโยชน์เห็นแล้วแหละรู้ละแม่นด้วยนะจ่ายไหวคุณก็เลือกจ่ายตามแพ็กเกจมีตั้งแต่แพ็กเกจสัปดาห์รายเดือนครึ่งปี1ปีนะครับอันนี้ก็ไปกดดูในแอปพลิเคชันได้เลยนะทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมและทีมงานเนี่ยตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีสตินะครับเพราะเราใช้สถิติจากดวงดาวเพื่อให้คุณมีสตินั่นเองนะครับซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100% เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน LINE ไปที่เพิ่มเพื่อน add LINE เมื่อเข้าสู่หน้า LINE ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา